คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับแม่กิจกรรมอีเวนต์ของสโมสรกิเลนผยองของเราเยอะมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วสกู๊ปการอัปเดตเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะแอดเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลาในการอัปเดตสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าจะพยายามหาเวลาว่างในการมาอัปเดตข่าวสารของพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์ให้แฟนคลับของพี่เจรวมไปถึงแฟนคลับ SCG Muangthong United และแฟนบอลชาวไทยของเราได้ทราบกันเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับแอดเองได้รวบรวมคลิปสกู๊ปต่างๆที่ถูกส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นโดยทีมงานสยามกีฬานะครับซึ่งต้องพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสกู๊ปตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมเลยนะครับหลังจากที่เจชนาธิป สรงกระสินธ์นั้นอยู่กับสโมสรซัปโปโรมาได้ประมาณสัก10วันแล้วนะครับคุณผู้ชมวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางสโมสรซัปโปโรเองก็ได้มีเกมอุ่นเครื่องกับมหาวิทยาลัยซัปโปโรที่สนามมิยาโนซาวะสเตเดียมนะครับก็เป็นสนามฝึกซ้อมของสโมสรคอนซัปโดเรซัปโปโรนั่นเองนะครับโดยแบ่งเล่นออกเป็น2ครึ่งด้วยกันครึ่งละ30นาทีซึ่งในการอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับ โค้ชชูเฮโยโมดะกุนซือของสโมสรคอนซัปโดเรซัปโปโรก็ได้ให้ชนาธิป สรงกระสินธ์เล่นทั้ง2ครึ่งเลยนะครับโดยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะให้เล่นในระบบ 5-1-2-2 ให้ชนาธิป สรงกระสินธ์ทำเกมในแดนกลางทางฝั่งขวาร่วมกับชินจิโอโนะอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็ท่ามกลางอุณหภูมิประมาณสัก22องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในครึ่งเวลาหลังนะครับโค้ชชูเฮโยโมดะนะครับก็ยังคงเล่นในระบบเดิมนะครับ 5-1-2-2 แต่ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็ขยับให้ชนาธิป สรงกระสินธ์ขึ้นมาเป็นกองหน้าคู่กับชินยะอุเอฮาร่านะครับโดยที่ชนาธิปเองหลังเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมนะครับเจ้าตัวก็ได้กล่าวกับทีมงานสยามกีฬาว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับที่วันนี้ได้ลงสนามก็บรรยากาศความตื่นเต้นแบบนี้ก็หายไปนานแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของฟอร์มการเล่นในช่วงอุ่นเครื่อง30นาทีทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เป็นตัวเองสักเท่าไหร่นะครับก็คงต้องใช้เวลาในการปรับปรุงไปสักระยะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของ พี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กันดีกว่าครับ
ก็ รู้สึกมันเป็นแมตช์แรกอย่างแบบ เป็น friendly match ที่ เหมือนผมแบบหลังเซ็นสัญญาแล้วก็เป็นนัดแรกที่ผมได้ลงเล่นกับทีมอะไรเงี้ยก็ รู้สึกตื่นเต้นครับก็ ปกติไม่ค่อยตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย ผมว่ามัน ยังไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็เพิ่งเล่นกับเพื่อน แล้วก็ระบบ ใหม่ของเราเนี่ยก็ เพื่อนๆก็บอกว่า ก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับทีมอะไรเงี้ยค่อยๆปรับไปอะไรเงี้ย ผมว่าผมยัง เล่นไม่ใช่ตัวผมเลยอะไรเงี้ยสัก 1% เลยอะไรเงี้ยผมว่า มันยังไม่ใช่ตัวตนของผมเลย ก็ต้องซ้อม ต้องซ้อมอย่างเดียว ผมว่าก็ต้องค่อยๆจูนกับเพื่อนไป เราก็เหมือนใหม่ใหม่มากที่เราย้ายมา
ให้
ก็ชอบทั้งสองแบบนะ อยู่ที่ โค้ชและสตาฟเขาคุยกันว่าจะเอาผมนัดนี้เล่นตรงไหนหรือนัดนี้เล่นยังไง ก็ผมว่าอยู่ที่โค้ชอะไรเงี้ยผมก็ พอได้รับโอกาสลงไปเล่นก็ทำให้มันดีที่สุดเลย
หลังจากนั้นนะครับทีมงานเสียงกีฬาเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่น อย่างคุณไซโตะฮิโรโนกินะครับที่เข้ามาสังเกตการณ์ในเกมอุ่นเครื่อง ระหว่างทีมสำรองคอนซัปโดเรซัปโปโรกับมหาวิทยาลัยซัปโปโรเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
印象どうですか？もうちょっとボールに触る回数が増えれば、彼の良さがもっと出ると思うんですけれど、どうしてもそのチームに合流してまだ時間経ってないので、もうちょっと時間が必要なのではないかと思います。
ผมก็คิดว่าถ้าเข้ากับทีมได้มากขึ้นครับได้บอลมากขึ้นก็น่าจะแสดงความสามารถได้ดีมากกว่านี้
จากกลางรุกมาเป็นกองหน้าเนี่ย ในมุมมองเขาเนี่ยกองหน้ามันใช่สไตล์ของเจไหมครับ กองหน้าวันเนี้ยครึ่งหลังอะ
前目のポジションだと確かに彼に合ってますけれど、マークの厳しいエリアでもあるので、そこを監督がどう判断して使うかっていうところはこれから楽しみだと思います。
เขาบอกว่าก็คือเล่นกองหน้าก็น่าจะเล่นได้แต่ว่าก็คือมันอาจจะโดน mark โดนอะไรเยอะหน่อยคือเขาบอกว่าตอนที่เห็นเจตอนเนี้ยเป็นเล่นเป็นกลางที่เมืองไทยครับก็ ดูเหมือนกับคือดูแล้วเป็น image ว่าเก่งกว่านี้ว่ามันจะได้บอลบ่อยได้รับได้จ่ายบ่อยกว่านี้ได้ดู image ว่าดูแบบเก่งกว่านี้แต่ว่าคือตอนนี้คือพอมาเล่นหน้ามันอาจจะโดน mark โดนอะไรบ่อยแต่ว่าถ้า ปรับตัวได้เขาคิดว่าก็น่าจะเล่นได้
แล้วอีก choice หนึ่งที่โค้ชเขาบอกว่าอาจจะมี choice แบบให้เจออกเล่นปีกอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเจจะเล่นได้ไหมถ้าเกิดว่าเจได้ลงสัมผัสแบบเป็นปีกบ้างอะไรเงี้ย
そのシステムにもよると思うんですよ。例えば、442のサイドと352のサイドでやっぱり役割が違う。
ถ้าเป็นเขาคิดว่าถ้าเป็น 4-4-2อะครับก็น่าจะปรับตัวได้เร็ว ถ้าเป็นปีกของ 4-4-2 ก็น่าจะปรับตัวได้เร็วถ้าเป็น 3-5-2 เนี่ยมันปีกต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร
พลัง
เล่นรับด้วย
ครับ
รับด้วยรุกด้วยอันนั้นก็อาจจะยากหน่อย ต้องใช้เวลานิดนึง
多分見ていただく
ท้ายครับในมุมมองเขามองว่าชนาธิปยังต้อง ที่ลงซ้อมวันนี้ยังต้องปรับเรื่องอะไร
単純に周囲とのコミュニケーションが良くなっていけば解決すると思います。今日あまりたくさんボールに触れられなかったという課題は。
เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารนะครับถ้าปรับการสื่อสารได้มากขึ้นก็น่าจะได้บอลมากขึ้นกว่านี้ด้วย ส่วนไอ้เรื่องแบบปรับรุกเป็นรับรับเป็นรุกเขาคิดว่าโอเค
ซึ่งในการเดินทางมาเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะลงเล่นในเจลีกในช่วงของการปรับตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับเนื่องจากว่าต้องเจอผู้เล่นใหม่ๆที่สำคัญการสื่อสารก็เป็นสิ่งที่สำคัญเจ้าตัวสามารถพูดภาษาอังกฤษได้พอประมาณนะครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์แต่ผู้เล่นของคอนซาโดเล่ ซัปโปโรเนี่ยถ้าเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัดกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการสื่อสารระหว่างทำการฝึกซ้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะครับโดยหนึ่งในนักเตะที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ได้มีโอกาสพูดคุยร่วมกันบ่อยรวมไปถึงแฮชแท็กหากันใน IG Instagram ก็บ่อยนะก็คือเคนโตคุระนะครับกองหน้าตัวเป้าของสโมสรคอนซาโดเล่ ซัปโปโรซึ่งวันนี้นะครับทีมงานสยามกีฬาณประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีโอกาสจับพี่เคนโตคุระนะครับกองหน้าเจ้าเวหาเนี่ยมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เจ้าตัวได้ทำการฝึกซ้อมกับชนาธิป สรงกระสินธ์รวมไปถึงวิธีการปรับตัวเข้าหากันของเจชนาธิป สรงกระสินธ์และเพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเองครับ
การที่เคนได้ซ้อมกับทางเจมาหลายครั้งเนี่ยกับแท็กติก สำหรับเคนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ジェイタナチップ
うん。
と練習することには、どうですか、今までは。
そうですね。J も徐々に名前とかもね、分かってきて、もう気軽に僕らの名前も呼んでくれますし、
うん。
まだその練習内容とかでたまに分からない部分はあるけど、すぐ理解してそれを全力でやろうっていう姿勢はね、みんな見てますし、
うん。
すごく何よりも楽しそうにサッカーやってるんで、
うん。
それがまずは一番なのかなと思います。
คืออย่างแรกเลยเขาบอกว่าเริ่มจำชื่อกันได้แล้วครับเราก็ต่างเรียกชื่อกันเรียกเจบ้างเรียกชนาบ้างนะครับเรียกเคนบ้างแล้วก็ในเรื่องของเนื้อหาการแข่งขันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมอะไรเงี้ยมันจะมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังสื่อสารกันไม่ค่อยได้อันนี้ก็เขาก็มองว่าอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะชินนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเนี่ยคือเจเขาเป็นคนที่เวลาไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะมีความสนุกกับการทำงานมากกับการเล่นมากอันนี้เขาโอเคมาก enjoy มากครับ
ส่วนตัวของเคนเนี่ยได้แนะนำอะไรเจบ้างไหมครับเวลาที่ได้ซ้อมร่วมกัน
なんか、アドバイス、アドバイスしたりするんですかね。
うん。
なんかあれば、練習するときは。
でもやはり、もともとね、国を代表する選手だから、もう持ってるものはね、素晴らしいものはあるから、その気を使いすぎないで、
うんうんうん。
やっぱり慣れてきて、どんどん自分らしさっていうのが一番チャナティップにとっても、僕らにとってもチームの助けになるし、チャナティップが自信を持って自分らしさをでプレーを表現することが誰もが幸せになることだから、まずそういった俺らがねサポートして
うんうんうん。うんうん
そういうプレーを引き出せるように、
うん。
もちろんコミュニケーションとか、
うん
このピッチ以外でも、
うんうんうん
今日もご飯一緒に行ったりとか、そうやってどんどんまずはね早く慣れることが
うん、そうです。
大切かなと。
คือเขามองว่าด้วยความที่เจอะเป็นนักบอลมืออาชีพอยู่แล้วครับเป็นตัวแทนประเทศไทยทีเนี้ยคือการจะสอนจะบอกอะไรเนี่ยเขาจะไม่ ทำจนเกินไปเขาจะมีระยะห่างที่พอดีพอดีครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าตัวเจเนี่ยมีของดีอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยเขาที่เขาบอกก็คือเขาอยากให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความคุ้นชินอย่างรวดเร็วถ้าเกิดเราชินกันแล้วเนี่ย มันจะอะไรๆมันจะเล่นง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือเขาก็จะพยายามสื่อสารนะครับพูดคุยกันให้สนิทกันเร็วขึ้นอย่างวันนี้เขาก็ชวนไปทานข้าวด้วยกันด้วยครับผม
ครับ คำถามสุดท้ายเนี่ยในระยะเวลา2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เขากับเจได้การสื่อสารความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นระดับไหนทำให้เกมรุกของคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะดีขึ้นไหมครับ
今まで、まあ、2週間だったんですけども、かなり仲良くなって、まあ、サッカーに対しては、
うん。うん。
なんかいいことに、ありそうです。今後の試合とか。
あ、でも、やっぱり、コンサドーレにはいないタイプのね、こう、ドリブルもできて、ドリブルで時間を作れるし、
ああ、うん、
パスも
うん、
できるっていうのは、なかなかやっぱり、普通にサッカー界的にもすごい貴重なプレイヤーだと思うから、まあ、その辺は、コンサドーレ、まあ、どこでね、チャナティップがどのポジションで使われるか、まあ、あとは監督が決めることだけど、このまま、慣れてきてね、チャナティップらしさが出れば、本当にコンサドーレの、助けに
うん、うん、うん、
すぐなるような存在だと思ってるんで、
うん、うん。
すごい楽しみにしてます。
อืมคือเขาก็มองว่าคือด้วยตัวเจเนี่ยเขาเป็นนักเล่นที่เขามีของดีอยู่แล้วคือไม่ว่าจะเลี้ยงบอลเก่งส่งบอลเก่งนะครับแต่ว่าคือในการแข่งขันในการซ้อมและการแข่งขันรอบต่อไปเนี่ยคือไม่เขาไม่รู้ว่าตัวเจจะได้ลงตำแหน่งไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับโค้ชนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ารอคอยนะครับแล้วก็คอยดูว่าต่อจากนี้การเจริญเติบโตของเจเนี่ยจะไปในลักษณะไหนนะครับผม
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าทุกครั้งของการถ่ายภาพรวมไปถึงสัมภาษณ์เนี่ยทางทีมงานสยามกีฬาทีวีณประเทศญี่ปุ่นได้รับอนุญาตจากสโมสรคอนซาโดเร่ซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับหลังการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับทางทีมงานสยามกีฬาเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับกุนซือซูเฮโยโมดะนะครับหลังจากที่ชนาธิป สรงกระสินธ์อยู่กับทีมมา10กว่าวันแล้วนะครับกุนซือซูเฮเนี่ยอยากให้ชนาธิปปรับปรุงตรงจุดไหนที่จะสามารถปรับเข้ากับทีมคอนซาโดเร่ซัปโปโรได้นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของกุนซือชูเฮโยโมดะกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เนี่ยเจต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างในการซ้อมอีกเวลาที่เหลือก่อนกลับไทย
タイに行くまで、まあ、直してほしいというところが、シャナシップに対してはまだ、ありますかね。こういう点がまだ、直した方がいいかなというふうに。
まだ10日間しか経ってないから、チームのコンセプト、共通意識がまだ、他の選手と比べるとまだ把握しきれてない。
อืมอืมอืม
そこをいち早く吸収することが大事だと思います。
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาน้องเขาเพิ่งมาได้แค่10วันเองสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยอ่ะที่เขามองว่าสำหรับตัวเจแล้วเนี่ยคือการทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้ากับการเล่นในทีมให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะ
ดูแล้วตำแหน่งไหนที่น่าจะลงตัวสำหรับเจครับ
どのポジションが一番J に合うんですかね。
攻撃的な位置でできるだけやらせてあげたいとは思ってますけど。
อืมอืม อืม ก็คือถ้าเป็นไปได้เขาพยายามให้เล่นในทีมรุกให้ได้มากที่สุดนะครับ
ก่อนที่จะไปอุ่นเครื่องกับเมืองทองเนี่ยยังมีเวลาซ้อมที่เหลือเนี่ยคาดว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องให้กับเจได้ทดสอบระบบอีกครั้งไหมครับ
อืม อืมอืม タイのเมืองทองに戦うまでに、J が出れるようなトレーニングゲームはいくつかありますかね。
毎週週末は練習試合考えてるんで。
うんอืมเขาบอกว่าคือปกติเกมอุ่นเครื่องจะมีทุกสัปดาห์ครับจะเป็นช่วงแบบเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีทีมมาแข่งด้วย
นี่แหละครับก็คือเรื่องราวการอัปเดตข่าวสารของชนาธิป สรงกระสินธ์ที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากนะครับก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานสยามกีฬาทีวีข้อมูลจากผู้สื่อข่าวสยามกีฬานะครับที่บินตามไปทำข่าวชนาธิป สรงกระสินธ์ถึงเมืองฮอกไกโดซัปโปโรกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าอยู่กันยาวๆตามข่าวของชนาธิป สรงกระสินธ์กันไปเรื่อยๆนะฮะยังมีแฟนคลับกิเลนผยองรวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยและ FC ของพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยเฝ้ารอการอัปเดตข่าวสารของชนาธิป สรงกระสินธ์อย่างใจจดใจจ่อในแต่ละวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็แอดจะพยายามนะฮะถ้าเกิดมีเวลาว่างอีเวนต์ของทีมสโมสร SCG Muangthong United ไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตข่าวสารของชนาธิป สรงกระสินธ์ให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดในทุกๆครั้งนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ